หลังจากดำไฮ่ดำนาแล้วหลายมื้อผ่านมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้เป็นอาทิตย์แล้วไปจักที่เฮาข้ามไปฝั่งนั้น บ่ได้มาเบิ่งนาที่เฮาดำแล้วเลยเนาะ กะแต่ดำแล้วพี่น้องเอ้ย ก็มัวแต่บุกดำไฮ่ดำนาอยู่ฝั่งนั้นเลย ก็เลยบ่ได้มีเวลามา มื้อนี้ก็ดำไฮ่ดำนายังบ่ทันแล้วดอกเนาะ แต่ว่าถือโอกาสย่างมาเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย อยู่ฝั่งเถียงนาฮ้างเฮาคือเก่าเนาะ มาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำที่ดำแล้วก่อน ดำแล้วก็ปะไว้ ปะไว้ บ่ได้มาเลาะเบิ่ง แต่ทางลุงจ่อยเพิ่นมาอยู่เนาะ แม่น้องเตอร์บ่ได้มาจักเทื่อ ก็แต่ดำแล้วพี่น้องเอ้ย โดยเนาะ ก่อนอื่นก็ขอกราบทักทายสบายดีเด้อป้าลุงเอ้ย สบายดียามแลงๆ ตอนนี้ก็ 3 โมงแลงแล้ว หลังจากที่เฮาดำไฮ่ดำนาแล้วก็เลยข้ามมาฝั่งห้วยนี่ก่อนเนาะ มาเลาะเบิ่งข้าวที่เฮาดำแล้วก่อน ก็เขียวอยู่ แต่ว่าเป่งน้ำออกเบิด บ่ได้จ่งน้ำไว้เนาะ หมายองข้าวเด้นี่ พี่น้องเอ้ย กำลังติด เพราะว่าหลังจากที่เฮาดำแล้วกะบ่ได้มาเบิ่งมัน น้ำท่วมเลย มื้อนั้นกะเนาะ บ่มีน้ำพี่น้องเอ้ย เป่งน้ำออกเคาะเบิดเลย จ่งน้ำไว้กะมีหอยกินเนาะ หอยสะดี อยู่ฝั่งห้วยพุ้นกะเขียวแล้ว มื้อดำมื้อน้ำท่วมหั่นเด้ สิมาเลาะเบิ่งกล้าป้าลุงเอ้ย กล้าข้าวเจ้ายังเหลืออยู่ตาหนึ่งอยู่ฝั่งนี้แหละเนาะ ว่าสิเป็นเอาเป็นไปตะดำอยู่บ่หรือแนวใด จักสิได้ดำบ่ คันบ่ดำกะปะไว้นี่เนาะ แต่สิดำก็เอารถข้ามมากะยากอีก ทางลุงจ่อยเพิ่นเอามาบ่อนตากล้าที่เฮาหลกหั่นกะ โอ้ย เกือบแม่นรถปิ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ มันอันนั้น มันโลม นี่เด้ งามไวอยู่ป้าลุงเอ้ย แต่ท่อบ่มีอันนั้น บ่มีน้ำแช่เนาะ เดี๋ยวฝนตกมาอีก บัดนี้เฮาก็สิได้กะเกียมหนุนน้ำไว้แช่หญ้าแล้ว บัดนี้แช่หญ้าแช่ข้าวแล้วเนาะ โอ้ อันนี้จั่งว่าใส่ปุ๋ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ใส่แล้วบัดน้ำลวดไปก็แต่มื้อนั้นเลย ก็ยังดีที่เฮาฮองพื้นเนาะ มันก็ยังอยู่พี่น้องเอ้ย ยังเขียวยังงามอยู่ โอ้ ถือว่างามไวอยู่ได้ข้าวนี่ป้าลุงเอ้ย พุ้นน่ะเนาะ หากะดำผ่านไปได้แล้วบ่อาทิตย์หนึ่งที่เฮามาดำฝั่งนี้เนาะ ก็สิประมาณอาทิตย์กว่าๆ นี่แหละเนาะ ก็งามหมดแล้ว เขียวแล้วทางนี้ อันใส่ปุ๋ยกับบ่ใส่ปุ๋ยก็แตกต่างกันอยู่เนาะ สมว่าเพิ่นซื้อปุ๋ยใส่เหรอ แต่ว่าทางเฮานี่บ่ได้เคยใส่ปุ๋ยพี่น้องเอ้ย ใส่ก็ใส่ปีนี้เนาะ แต่เก่าก็มีเด็กน้อยก็ใส่กล้าเนาะ นี่เด้ ไฮ่บ่ได้ใส่ปุ๋ยก็สิยังเหลืองๆ อยู่ บัดไฮ่ตัวใดเฮาใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นก็คืออยู่สีเขียวๆ เนาะ บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึ้มๆ อยู่ได้ป้าลุงเอ้ย ฝั่งเว้นนี่ก็ตกไปอยู่หน่อยหนึ่งเนาะ ฝนก็ได้ แต่ฟังเบิ่งมื้อแลงจะว่าตกไปจักพุ้นน่ะ มืดครึ้มอยู่ป้าลุงเอ้ย โอ้ ข้าวเฮาก็ถือว่างามพอสมควรอยู่ได้นี่เนาะ พุ้นน่ะ ไคกว่าหว่านเอาอยู่เนาะ แต่บ่มีน้ำแช่พี่น้องเอ้ย ช่วงนั้นเฮาระบายออกเบิด เพราะว่าเฮาย่านข้าวเปื่อย ก็เลยเป่งน้ำออกเบิด ระบายน้ำออกเบิดเนาะ บัดนี้ฝนตกอีก บัดนี้เพิ่นแหละจะได้แช่ไว้ ได้หนุนน้ำไว้เนาะ ยังเหลือไฮ่นี่ไฮ่หนึ่งที่มีน้ำ เออ งามงาม เห็นแบบนี้ก็ไคแน่ได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าฝั่งนั่นที่นาหว่านนั่นยังบ่ได้ไปเบิ่งหั้นนะเนาะ ก็เลยแวะมาทางนี้ก่อน มีเวลาหรือว่าอันมื้อใดว่างๆ สิเลาะไปเบิ่งอยู่ แต่มื้อนี้ก็ข้ามแดนข้ามมาห้วยนี่ ยังสิเมือลกกล้าต่ออีกอยู่เนาะ มาเบิ่งข้าวเจ้าเฮาก่อน ตากล้าก็ยังเหลือบักหลายๆ พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ สิเอาไปดำสิได้เด้ งามซับ โอ้ย ข้าวเจ้าเนาะ หว่านไว้กระสอบหนึ่ง บัดสิบ่ได้ลำ โอ้โต เบิดนี่ก็ได้พอฮอดนาเป็นท่งพี่น้องเอ้ย เสียดายเด้เนาะ ทางพี่น้องเพิ่นก็ขออยู่ แต่ว่าคือบ่เห็นมาเอา โอ้โต ตาบักใหญ่ สิปะไว้เลยแล้วบัด ถ้ามีนาบ่อนนาดำยังว่า เอาไปดำ ถี่เลยพี่น้องเอ้ย แมงเตอร์บ้านเป็นกระสอบ หว่านแล้วบ่แล้ว แถวนี้เย็นอ่อนช้อนอยู่เนาะ เย็นชะม้อยอยู่พุ้น ไวดีพี่น้องเอ้ย ตัดภาพมาอีกวันนี้รถจนแล้วเบิดทางนาดำนาโนนแล้วก็ เสียดายกล้าเด้ อยากใส่ข้าวเจ้า แต่ว่าฝนบ่ตก นี่แหละที่เนาะ งามอยู่ ตาบักกะยาว ย่านว่าบ่พอก็เลยเอามาหว่านสิดอกเนาะ มันเหลือก็ดีกว่ามันบ่พอพี่น้องเอ้ย หว่านไว้ ยาวหนึ่ง จักไผได้สิมาเอาไปดำ แม่น้องนิวเพิ่นก็ว่าอยากได้อยู่ หากยังบ่ได้ให้เอามาเอา นี่เด้ งามอยู่เด้ เนาะ ว่าสิเอาไปลำบ่หรือแนวใด เดี๋ยวถามเบิ่งทางลุงจ่อยเพิ่นก่อน ย่านเลาบ่ข้ามมาไถให้จ้ะ เฮาหลกเบิดนี่บ่มาไถให้ก็คือเก่าได้เนาะ โอ้ งามงาม ป้าลุงเอ้ย ข้าวกะธรรมดาอยู่ รอแต่ฝนตก แต่หนุนน้ำไว้วันนี้เนาะ น้ำอัดในไว้ นาทางนี้เรายังบ่ได้ดำ เพิ่นเฮ็ดนาหลายบ่อน บางคนก็เฮ็ดหลายบ่อนกะนานแล้ว เพื่อแล้ว เพื่อไปหม่องนั้นหม่องนี้ บางคนก็เฮ็ดบ่อนเดียว แล้วไว น้ำท่วมตะกี้ก็ขึ้นอยู่ โอ้ แยงก็ใหญ่แหละ เลาะเบิ่งข้าวสิดอก หลกกล้าต่อก่อน มีน้ำ กล้าแล้วก็งามครับ นี่ก็เขียวกุ้มอยู่ ไปซะพี่น้องเอ้ย ข้ามไปฝั่งห้วยพุ้นก่อน เตรียมไปหลกกล้าหลกบุ้งอีกก่อน ดำนาได้ไฮ่เดียวหนึ่งมื้อนี้ ตัดภาพมาอีกบัดนี้ มาฝั่งห้วยพี้ นี่กะเขียวไวอยู่ ที่เฮาดำ มีน้ำแซ่แน่ โตนี้น่ะไคแน่เนาะ ถ้ามีน้ำแซ่หญ้ากะสิบ่ขึ้นหลายพี่น้องเอ้ย แต่ว่าน้ำบ่แซ่นี่หญ้าขึ้น แล้วเป่งน้ำลงได้นี่ เขาน้ำท่วมปลอย แซ่ไว้หลายผัดหอยเชอรี่ ช่วงนี้หอยเชอรี่กำลังระบาด หอยเชอรี่หลายหลาย โอ้ ยังเชอกับสาวนางกับจอย หลกกล้าอยู่ เฮ้ย ใหญ่แท้ หลกยากซะบ่ สิเอากล้าโตนี้บ่ใส่ตาม หรือว่ากล้าเขาเจ้า
เอากล้านี่แหละ เจ้าป้านี่ ดำแล้วกะอย่าเลย เอ้ย เขาเจ้า
เอ้ย อย่าว่าอยากได้เขาเจ้าวะ
บ่
ไปเบิ่ง ไปเยี่ยมเบิ่งเขาเจ้าอันนั้น คือว่าอันนั้นอยู่ เพิ่นนะ เอ้า กะเว้าอยู่ว่าหลกเบิดนี่ แต่กะเอาไปดำพุ้น <laughs> เอ้า โตว่านาโตบ่ได้คาดว่าบ่ได้ไถอันนั้นกะหลกไปดำได้วะ มีผู้ไถให้เพิ่น เอาลุงจ่อยได้วะ
เนี่ย เฮ็ดที่เอ็มร้อยด้ามขวดนึงกะ <laughs> แม่นแล้วจ้ะ เอ็มร้อยมาให้แล้วกินด้ามขวดนึงกะได้เนาะ
มีหญ้าเนาะ ปดหญ้าพร้อม บ่ได้เว้าว่ามันหลกยาก แต่ว่ามันมีหญ้าซื่อเนาะ มันอยากมีหญ้า
หาเลือกเอาแน่เฮ้ย หม่องมีหญ้ากะมีอยู่เด้
เลือกอยู่
เป็นกล้าหลาย หญ้าเต็มแท้
ยากไปซะ
หญ้ากะป้างัวข่อยกิน
ได้แล้วบ่สามมัด <laughs> ไฮ่น้อยนั่นกะยังบ่พอติ
เมือก่อนจะเอาเมือดำ
บัดเมือพุ้นแหละ จะเมือดำเลย อันนี้กะหลกก่อน
สองสามไฮ่นั่นเนาะ
ใช่
สองสามไฮ่นั่น
<laughs> พอแล้ว เผื่อเบิด เผื่อพอ
เอ้า มื้ออื่นพู้นแหละ
มื้ออื่นพู้นแหละเนาะ บ่เบิดดอกมื้อนี้น่ะ หลายเติบ ไปๆ ซั่นหลกกล้าก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวมาต่อคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง บ่ได้เอาผักขะแยงมาแกงหน่อไม้น่ะ บ่ได้เด็ดเอา บ่มีขากล้อง บ่ได้เอาขากล้องลงมา เอามาบ่ เอาบ่ได้เอามา นั่งไปได้ หลกกล้าก็พากันนั่ง <laughs> โอ้ย เดี๋ยวนั่งก็เฮ็ดได้ซั่นเนาะ
เมื่อย นั่งไปนี่ก็
ให้แล้วมันบดได้น่ะ จะฝนสิตกก็ได้พุ้น งวนเมฆงวนบักใหญ่นึง เตรียมตัวแล้วได้มื้อแลงนี่ น้ำท่วมกว่าบ่อนั่นอีกเนาะ เออ ข่อยก็สิปลดคือกันแหละ ฮ้อนนะ ปลดออกก่อน ปลดกุบปลดกาบก่อนพี่น้องเอ้ย หลกกล้าก่อนเด้อเนาะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน บ่มีขากล้อง เดี๋ยวมาต่อคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง ใช่น่ะ ใช่ตอกเจ้าเด้ เอามาแล้วบ่ตอกทะนาม ให้เขาไอ้เตอร์ มีหยังนกกระตาเจ้าน่ะมาคือลม ไป จะมาต่ออีกเทื่อนึง ตัดภาพมาบัดนี้จนค่ำพี่น้องเอ้ย เขียดแอกฮ้องแอกแอกอยู่ พากันขึ้นแล้วบัดนี้เนาะ หลกกล้าสามสี่คน สี่ห้าคน ยังบ่ฮอด 100 ซ้ำพุ้น มีจุ่มนี่แล้วก็พุ้นเนาะ แล้วก็ทางพุ้นพี่น้องเอ้ย พากันขึ้นแล้วบัดนี้ค่ำแล้ว เมือก่อน มื้ออื่นสู้ต่ออีก มื้อนี้กะ 6 โมงกว่าแล้วป้าลุงเอ้ย ค่ำมืดแล้วเนาะ สิหลกไว้ใส่ตามันนี่แหละพี่น้องเอ้ย เหลือนั่นก็ให้ทางพี่น้องเพิ่นมาเอา จักเพิ่นสิเอาหรือบ่ได้เนาะ เห็นมาขอสองสามคน บัดให้เอาแล้วผัดบ่เห็นมาเอาพี่น้องเอ้ย นี่กะเขียดฮ้องแล้วค่ำแล้ว จ้ะ เสียงเขียดฮ้องแอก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 อยู่ ค่ำมืดเลย ทางลูกจ้อย แม่น้องเตอก็ขึ้นเลย โอ้ น้องเชอกำลังย่างขึ้น กล้าลาวก็งามแท้ ยังอะนะ ค่ำแล้วยังเอาน้ำลงมาอยู่ โอ้
ยังเห็นอะไรกิน
ค่ำได้กะลูกเอ้ย ขอบใจ ขอบใจ สบายดีป้าลุง
สบายดี
โอ้ ค่ำได้แต่เว็นเพิ่นคือบ่เอาลงมาให้แม่กิน ไปย่าง ใจเด้อ มากินน้ำก่อนจ้ะ ลูกชายเอามาให้เด้อ มีแฮงเลย
ตอนเมื่อจะได้อาบน้ำเฮ็ดกินเฮ็ดหยังเลย
เออ มื้อหนึ่งข้าวได้คำไหนพอเราเมือละข้างข้าวอยู่บ่
ฮู้จักเด้อ เฮาก็ว่าเฮาเห็นเราไปหางัว
แล้วก็ขึ้นก่อนเพื่อหางัว เพื่อเกือเป็ดเกือไก่แล้ว ผูกงัวผูกหยัง
แม่
นี่เด้ มันลำนี่แหละ มื้ออื่นกับพี่น้องเอ้ย จักสิได้ดำหรือบ่ได้ ยังบ่มีน้ำอยู่ ต้องดูดขึ้นมาอีกเนาะ
อีนิว แม่ อีนิวเราอะ เราอันมื้ออื่นไปงานวันเกิดเราเด้อเหรอ
เอ้ยนิวว่านะ วันเกิดเอ้ยนิวบ่ซะ
เออ เราอยากอันพ่อเราสิไปเหนือเด้ มื้ออื่นพ่อเรายังทันได้ไปเหนือ
เออ ไปย่างทะ แม่มาไปชมทางนี้กัน อย่าน้ำหัว หัวเบิดได้นี่เนี่ย มื้ออื่น ยังเหลืออยู่ไฮ่นี่แหละกับไฮ่ที่เฮาลกกล้ากับนั่นพี่น้องเอ้ย อีกจัก 3-4 มื้อพุ้นแหละเนาะ เพื่อลกกล้าออกเบิด หลังจากนั้นกะเฮาดำแล้วแล้ว เฮาก็สิไปแซมข้าวที่มันบ่ออกหั่นแหละ ป้าลุงเอ้ย ยังบ่แล้วง่ายดอกเนาะ ยังบ่ได้เซาเมื่อยง่ายดอก โกลตีนหัวเดมือยังเดืองอยู่คือเก่านี่แหละ ยังแดงยังดำอยู่ เบิ่งน้ำหัวได้นี่
แม่ แม่เฮ็ดไว้เชื่อแม่ อันเฮ็ด 3 มื้อเอง 3 มื้อนี่
ใช้ 3 มื้อนะ
เอา 3 มื้อดอกนี่
ใช่
สอง
ลำแต่เฮิงยังว่า 3 มื้ออยู่ เนี่ย รถลุงจอยราคาขี้ตมนี่ได้เหยียบไปเลย โอ้ เหยียบเข้าไปเลย ป้าลุงเอ้ย ลมลงนี่นั่น สมมุติว่ารถลง เฮ้ย พอลมนี่
ลืมเนาะ
จงทางไว้ แต่ว่ามันบ่นั่น ไปเอาขึ้นตีนหนึ่ง เอาลงตีนหนึ่ง รถเงี่ยงเซ็งอยู่ แล้วมันอยากล้ม อยากขอมดิ
อันแบบมันขอบทางนี่เนาะ
มันกว่า มีแต่หอยกินน้ำ ดำไปน้ำกับหอยเชอรี่กินน้ำ โอ้ยเนาะ ถ่ายบรรยากาศตามทุ่งไฮ่ทุ่งนา เสียงกบเสียงเขียดฮ้องแซวๆ ป้าลุงเอ้ย ขับมาเลยกันเนาะ ไปซั่น แม่เตอร์ก็พากันเมือหานึ่งข้าวนึ่งน้ำก่อน อยู่เฮ็ดกิน ข้าวน้ำยามแลงบัดนี้ เช้าเมื่อย มื้ออื่นก็เฮ็ดต่ออีกเนาะ พักผ่อนบัดนี้ ค่ำแล้วก็เฮ็ดกลางค่ำกลางคืนบ่ได้ ได้บ่ไหวได้พี่น้องเอ้ย บางคนก็เฮ็ดทั้งตอนเว็นกลางคืน แต่แม่น้องเตอร์นี่ โอ้ย สู้บ่ไหวแหละ ขนาดเฮ็ดแต่กลางเว็นนี่ก็ยังบ่แม่นง่ายเด้เนาะ เมื่อย ค่ำได้พี่น้องเอ้ย 6 โมงก็มืดแล้ว 6 โมงกว่าแล้วเบิ่ง โอ้ 6 โมงครึ่งเลยเนาะ ตั้งค่ำไวอีหลีนี่ ทางนี้ผัดบ่มีน้ำ
โอ้ แม่ อันเขียดกบยังได้เลยแม่
อยู่เขียดฮ้อง ไปจ้ะ คลิปนี้ก็พาพี่พาน้องเลาะไปเลาะเบิ่งข้าวที่เฮาลำแล้วอยู่ฝั่งห้วยพุ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่างามพอสมควรอยู่ เพราะว่าเฮาหากะปะมือ หากะย่าลำนี่
แม่ อันยาวสูง
อันนี้ก็สิเอาไปไว้แซม นำพุ้นแหละ กล้ากะหลายเติบอยู่
แม่ เนี่ยสิซ้ำคนเนี่ยแม่
สูงแฮมเนาะ ไปซะป้าลุงเอ้ยเนาะ ไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า คลิปนี้สบายดีกันเบิดสุขุสุคนเด้อ ลาแล้ว
แม่ แม่ สบายดีแม่ อันเขายันว่าหลอก อันหลอกนี่ประมาณส่ำนี้เฮาจะ
โย มันสูงแล้วลูก ไปไปซั่น ลาพี่ลาน้องไปได้เนาะ ลาไปพร้อมบรรยากาศยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย